Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ โมนาพาแซ่บ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาจะชวนเพื่อนๆเล่นฮูลาฮูปอีกเนาะ สู้ๆเพื่อสุขภาพของเราเนาะ เล่นตามกำลังของเรานะคะ อย่าหักโหมเนาะ ฮูลาฮูปนี้ก็ได้ฟรีนะ ฟรีมาจาก พนักงานออฟฟิศที่อยู่ที่โรงเรียน เขาคงเห็นว่ามันมันไอเนี่ย มันมัน มันแตกนิดนึงเขาก็ไม่เอา เราก็เลยขอ ขอเข้ามา แล้วเราก็เอามาเล่นเนาะ ตั้งขาให้มั่นเด้อ แล้วก็หมุน พื้นที่บนบ้านอพาร์ตเมนต์โมนาจะแคบโมนาก็เลยขยับโซฟา จับเวลาค่ะ ลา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 
Ikke hjælpe dig med at lave ændringer i dine kontakter.
เขาบอก โอ้ย ทำอะไรก็ นาฬิกานี่รู้ไปหมด ตอนนี้หัวใจเต้นเก้าสิบ เก้าสิบครั้งต่อนาทีเหรอ แปดสิบเก้าครั้งต่อนาทีแล้ว นาฬิกาเขาจะบอกเนาะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะทุกคนถ้าใครอยากออกกำลังกายเนาะ สักนิดนึงวันละห้านาที ห้านาทีสิบนาทีเนาะถ้าใครทำไหว สักห้านาที ออกกำลังกายให้กับตัวเองเนาะ แบ่งเวลาเจียดเวลาให้กับตัวเองบ้างเนาะตอนนี้ ไม่มีใคร <laughs> ก็เลยมีอืมยังไงเดีย ก็คือได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะรักตนเองเนาะออกกำลังกายให้กับตนเอง ลุยเลย ตีให้ไขมันมันแตกไปเลย ไขมันเยอะ หัวใจเต้นเก้าสิบสามแล้วนะ เหมือนเราออกกำลังกายเรื่อยๆหัวใจมันก็มันก็เต้นแรง สงสัยหัวใจสูบสูบฉีด เวลาออกกำลังกายเสื้อชั้นในก็สำคัญนะคะเสื้อชั้นในอ่ะเวลาเราใส่อ่ะ ใส่ที่อย่าให้มันแน่นเกินไปเนาะ ใส่ที่มันสบายสบาย ถ้าใส่แบบเสื้อชั้นในทั่วไปบางทีมันหายใจไม่ทันมันเหนื่อยอย่างนี้มันไม่ค่อยมีโครงแล้วมันไม่มีขอบเนาะแล้วเป็นเสื้อในสปอร์ต หัวใจเต้นเก้าสิบสอง ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ ออกกำลังกายเพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บป่วยเนาะ ตอนนี้ก็รักตัวเองให้มากๆ ยิ่งเหวี่ยงแรงยิ่งยิ่งมัน มันมันตีกับพุงเหรอวะ ไขมันละลายแน่ อย่าลืมเนาะออกวันละนิด ทำที่เราทำไหวนะคะ โมนาจะทำสักห้านาที มูเล่อร์ก็เป็นใจน้องเงียบปัด เห็นแม่ออกกำลังกายเหมือนเห็นแม่เต้นให้ดู หมุนไปหมุนมาลูกฉันก็จะหลับ ฮ่า โห แย่ คันพุง มันตีแล้วมันเจ็บอ่ะพอมันเจ็บแล้วมันก็คันอ่ะเหมือนถ้าเป็น ลองวิ่งดิลองหัดวิ่งหรือลองเอาอะไรมาตีพุง พอมันละละพอมันเจ็บๆแล้วมันจะคันๆอ่ะเนาะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ของโมนาเล่นฮูลาฮูป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นพลังและกำลังใจอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของโมนาเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคน เอฟ ซี ทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูแลรักตัวเองให้มากๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย